สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast มองภาพพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผ่านท่วงท่าอาการแห่งสวบ การแชร์ภาพนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อยู่ในท่ามกลางประชาชนเป็นกิจกรรมที่กระทำอย่างต่อเนื่องของพรรคก้าวไกลอยู่แล้ว เหมือนกับภาพของนางสาวแพทองธารชินวัตร เหมือนกับภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ของนายอนุทินชาญวีรกูล ของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ไม่เพียงยืนอยู่บนเวทีเพื่อกล่าวคำปราศัย หากแต่ยังนั่งเรือและเดินไปกับประชาชน ไม่ว่าจะที่อุบลราชธานี ไม่ว่าจะปัตตานี ไม่ว่าจะที่เชียงใหม่ ไม่ว่าจะที่ฉะเชิงเทรา แต่ที่เห็นจุดต่างอันสร้างความแปลกใจอย่างมากย่อมเป็นภาพในเชิงยั่วล้อ อย่างหลังสุดเป็นภาพนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั่งเปิบข้าวอยู่กับมวลชน ภาพหนึ่งเป็นภาพกำลังควงช้อนเพื่อตักข้าวเข้าปาก ภาพหนึ่งเป็นภาพชาวบ้านยืนถือกระติบให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ปั้นข้าวเหนียว ความน่าสนใจอยู่ตรงที่คำบรรยายว่าสวบใต้ภาพ อาจตั้งใจล้อไปกับคำว่าส้ม อาจตั้งใจให้เกิดสำเนียงเปรียบเทียบในเชิงเสียดอันสะท้อนการกิน ความน่าสนใจก็คือภาพเหล่านี้ไม่ได้มาจากฝีมือของคนนอก ไม่ว่าจะเป็นคนนอกที่นิยมชมชอบ ไม่ว่าจะเป็นคนนอกที่ต้องการจะเสนอมุมมองที่ไม่น่ามอง ตรงกันข้ามเชื่อได้เลยว่ามาจากคนใน และเป็นคนในที่ติดตามนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อย่างใกล้ชิด เป็นภาพและคลิปวิดีโอที่ลงลึกในรายละเอียดแทบไม่ต่างไปจากวิดีโอ ซึ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ปฏิบัติการดึงมาระหว่างนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกำลังร้อง ความน่าสนใจของภาพและการเคลื่อนไหวนี้อยู่ตรงที่คนของพรรคก้าวไกลพยายามจะเสนอภาพของผู้นำของตนออกมาผ่านมุมมองของความเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์อย่างธรรมดาและสามัญไม่ได้เป็นอย่างที่เรียกว่าอภิมนุษย์ การล้อกระบวนการร้องเพลงผิดคีย์ของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจึงสามารถเกิดขึ้นได้ การล้อกระบวนการซวบของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จึงดำเนินไปอย่างเป็นปกติ เช่นเดียวกับปฏิกิริยาที่ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ความน่าสนใจก็คือ เมื่อถูกล้อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ไม่โกรธ เมื่อถูกถ่ายสะท้อนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ยิ้มรับอย่างงดงาม ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ